คนละ หนึ่งเรื่องนะจ๊ะวันนี้ให้ลอกก่อนอ่ะมา ให้ลอกเป็นตัวอย่างก่อน อ้าวเขียนค่ะลอกลงสมุดอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เวลาจะหมด เพราะมันเยอะไงครูเห็นแล้วมันเยอะมาก มันเยอะเธอจำไม่ได้หมดหรอกมันเยอะมาก แล้วเธอต้องมีข้อมูลนี้อยู่ในมือต้องอ่านอย่างน้อย2 ครั้ง ใน1 ชั่วโมงนี้ไม่ทันแน่มันเยอะ ฉะนั้นครูให้จดเป็นตัวอย่างนะ แล้วต้องสัญญาว่าต้องทำมาส่งคุณครูพิมพ์คนละหนึ่งเรื่อง จากนิทานจากข่าวได้ทั้งนั้น อันนี้ให้เป็นตัวอย่างไปทางเขียนด้วยนะคะให้เป็นตัวอย่าง แล้วก็ทำมาส่งครูเขาคนละหนึ่งเรื่อง เพราะอันนี้เข้าใจว่ายาว เธอจำได้ไม่หมดหรอก และเธอต้องมีข้อมูลนี้อยู่ในมือด้วยเธอถึงจะทำได้ แค่อ่านอย่างเดียว จำได้ไม่หมดเนาะ เนาะ อ่ะ ให้ลอก เขียนให้ตัวเองอ่านออกนะ ไม่เขียนเป็นภาษาคอมนะไม่เอานะป.5 แล้ว <laughs> ป.5 แล้วนะไม่เอา แล้วถ้าไม่มีงานมาส่งครูพิมพ์ในวังคานะคุณหน่อยมาตามให้รางวัลเองนะ สอนเองก็มาตามด้วย ไม่ต้องหัวเราะ โตแล้วนะต้องมีความรับผิดชอบลูกพอได้หยุดตั้ง3 วันเที่ยว1 วัน2 วันทำงาน เนาะประภาพันธ์เนาะถูกไหมลูกถูกนะ อย่าเที่ยวทั้ง3 วันลูกโอ้เราหยุดมาตั้งเยอะแล้ว ปีใหม่ก็4 วันแล้ว พอแล้วเนาะ เดี๋ยวตรุษจีนศาสตร์จีนไม่ต้องหยุดนั่งเรียนก็ไม่หยุดนะจ๊ะเธอจ๋า วันที่23อ่ะ ใช่ไหมได้ข่าวตรุษจีนวันที่23ใช่ไหมเดือนนี้แหละไม่หยุดนะไม่หยุดนะ เสร็จยัง อ้าวลอกไป ลอกไปเป็นตัวอย่าง นี่คือย่อแล้ว ช่วยครูตรวจได้เมื่อกี้ครูก็ตรวจแล้วแหละแต่สัญจะพลาด ตาก็มองไม่ค่อยจะเห็น มันเยอะไงข้อความเยอะมาก ใครดูตัวว่าอ้วนๆเนี่ยก็พยายามทานให้น้อยๆลงเนาะ ให้น้อยๆลง ทานผักเยอะๆ โหจะไอแล้ว ไออ่ะ ไม่ไหวอ่ะ
มาเลย เหมือนกับ บางคนในตอนที่บางคน จะมา ภาษา อะไรขึ้น โอ้ ขึ้น แบบ โอเคไปถาม
เสร็จหรือยังคะ ใครไม่เสร็จนะมีไหมคะลูก ไม่มีนะไปนะ เห็นไหมข้อความอ่านเมื่อกี้เยอะไหม เยอะ พอย่อมาเหลือนิดเดียวเองเนาะ เขียนให้ตัวเองอ่านออกนะลูกนะให้คุณครูก็อ่านออกด้วย โตแล้วนะป.5 แล้ว เขียนด้วยปากกาด้วย เสร็จแล้วใช่ไหมคะมีเสียงแทงเสร็จแล้วสไลด์สุดท้าย หมดเวลาพอดีเลย มา <laughs> อะไรอีกอะ ตรงไหนอะอ๋ออีกแล้วเอาใส่ไปเลย หนูใส่ลงไปด้วยเลย พอแก้หมดเวลาก่อน ใส่ลงไปด้วยเลยค่ะ ให้หนูเติมใส่ลงไปด้วย พร้อมตกแค่ไม้เอกอย่างเดียว ตรงคำที่ว่าแคลอรี่น้อยใส่ไม้เอกด้วยนะ ไม้เอกหายตกไป ตกแค่ไม้เอกไม่เป็นไรใส่ไม้เอกไปด้วย พอแก้หมดเวลาเลยเวลา ครูต้องการให้นักเรียนจดไปให้ครบเพื่อเป็นตัวอย่าง แล้วทำมาส่งครูพิมพ์คนละหนึ่งเรื่องนะคะ จากนิทานจากข่าวสารคดีอะไรก็ได้แล้วแต่ที่หนูชอบ อันนี้ให้ไปเป็นตัวอย่าง คิดว่าพอจะไปทำได้ไหม ดีมากชื่นใจ เพราะเดี๋ยวหนูไปมัธยมอ่ะ จะไปเจออะไรที่ ยากกว่านี้อีกหลายร้อยเท่า นะ ประถมยังเบาๆอยู่ <laughs> ยิ้มเลย เสร็จหมดทุกคนนะ แล้วก็ก่อนจากกัน วันเด็กเนี่ยขอให้เที่ยวแต่พองามพอดีแล้วอย่าลืมทำอะไรคะ การบ้านที่ครูสั่งส่งใครคะลูกคุณครูพิมพ์ด้วยนะคะใครอยากเป็นคนเก่งบ้าง เห็นไหมคนเก่งต้องหัดไปฝึกฝนตนเองแล้วจะได้เป็นคนเก่งนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ